สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Pui the Thai
กีวีใช่ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pui the Thai Kiwi อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เรายังอยู่ในช่วงล็อกดาวน์ค่ะเพื่อนๆ ดังนั้นปุ้ยกับลิลลี่ก็เลยหาอะไรทำกัน Hey Lily, what are we making today?
We are making a popular Thai dessert with tapioca balls and coconut milk.
ว้าว ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาทำมันเรียกว่าบัวลอยแก้วนะคะ สีน่ารักน่ารักนะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมตรงนี้เลยนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆขั้นตอนแรกนะคะก็คือเราจะต้องมาผสมสีกันก่อนอย่างที่รู้นะคะ ขนมไทยเนี้ยเราใช้ส่วนประกอบของ Butterfly Pea หรือ ดอกอัญชันนะ แต่เราไม่มีค่ะอยู่เมืองนอกนะคะ สิ่งที่เราใช้ก็คือเราจะลองพยายามทำสีให้ได้เป็นสีม่วงเข้มก่อนนะคะ ก็เลยเดี๋ยวเราจะหยด สีฟ้าลงไปในน้ำ น้ำนี่คือน้ำร้อนนะคะ ครึ่งถ้วยนะคะ เราหยด why that's a lot <laughs> เฮ้ย เหมือนแล้วอะ It's actually look like butterfly pea already.
Does.
เราเพื่อนๆเราได้สีที่ใช่แล้วนะคะ ดังนั้น ปุ้ยไม่เติมสีแดงนะคะ ก็คือสีน้ำเงินอย่างเดียวเลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะผสมสีนี้ให้อ่อนลงอีกสองชุดนะคะ เป็นสีฟ้าแล้วก็เป็นสีขาว โอเค เดี๋ยวเราไปผสมแป้งกัน ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆเทส่วนผสมของแป้งมันนะคะ ลงในโถผสม จากนั้นก็เติมสีที่ผสมอาหารแล้วลงไป เน้นนะคะว่าน้ำจะต้องร้อนจัดจริงๆนะคะ ไม่งั้นแป้งจะเกาะตัวกันเป็นก้อนนะ ถ้าถึงขั้นตอนนี้เพื่อนๆยังรู้สึกว่าแป้งยังเป็นเม็ดๆอยู่นะคะ สามารถทำน้ำผสมขึ้นมาใหม่นะคะ ร้อนจัดนะเช่นเดิม ค่อยๆเติมลงไปได้ทีละครึ่งช้อนชาค่ะ เวลาที่ปั้นถ้าเกิดว่าโดติดมือนะคะ ให้เอาแป้งเนี่ยผสมลงบนมือเล็กน้อยนะคะ และถ้านวดจนแป้งนวลแบบนี้นะคะ ถือว่าใช้ได้เลยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ปุ้ยตอนที่ปั้นเนี่ย โคตรใช้เวลาเลย <laughs> ใช้เวลาเยอะมาก แล้วก็มีเททิ้งไปด้วยนะคะ มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ทีนี้ปุ้ยทำออกมาเป็น2สีแล้วนะคะ ก็คือสีน้ำเงินเข้มกับสีฟ้าอ่อนนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะให้ลิลลี่เขาลองมาโรลแล้วก็ตัดเป็นเม็ดเม็ดเม็ดดูนะ โอเคค่ะ มา ลิลลี่จะลองโรลนะคะ เมื่อกี้ปุ้ยทำให้เขาดูเป็นตัวอย่างหนึ่งชุดนะคะ เห็นแล้วละ I can help holding the mat. Make sure they're equal. อันนี้คือบอลหรือ worm เอ่ย สงสัยต้องช่วยแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> น่าจะไม่ได้บอลน่าจะได้ worm Having fun?
ใช่
<laughs> ทีนี้มาถึงขั้นตอนการทำน้ำกะทิกันค่ะ ก่อนตั้งเตานะ เพื่อนๆเทน้ำกะทิผสมกับน้ำตาลปี๊บไว้เลยนะคะ คนๆๆให้ละลายประมาณนึงค่ะ จากนั้นตั้งเตานะคะ ระดับกลางไปถึงอ่อนนะ คนไปเรื่อยๆนะคะ พอส่วนผสมเริ่มร้อน ก็ให้ใส่เกลือลงไปค่ะ เราจะตั้งให้เขาเดือดแค่ปุดๆรอบๆหม้อเท่านั้นนะคะ แล้วก็ปิดไฟเลยนะ จากนั้นก็ตั้งไฟอีกหม้อนึงเลยนะคะ ใส่น้ำประมาณค่อนหม้อค่ะ จากนั้นก็เทเม็ดบอลนะคะลงไปค่ะ พอเขาเริ่มสุกนะคะ เขาก็จะลอยตัวขึ้นมาค่ะ เราก็ตั้งต่ออีกนิดนึงนะ จนเขาเดือดแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ปิดเตานะคะ จากนั้นยกลงมาค่ะ ตักลงมาแช่ในน้ำเย็นนะคะ แล้วก็ทำขั้นตอนซ้ำแบบนี้นะคะ จนครบทุกสีที่เตรียมไว้ค่ะ ทีนี้เราก็เอาหม้อกะทิที่เราทำไว้นะคะ มาตั้งไฟอ่อนๆค่ะ แล้วก็เทน้องเม็ดบอลลงไปเลย ครบทุกสีที่ทำไว้นะคะ แบบนี้เลย ก็เริ่มคนๆไปเรื่อยๆนะคะ ไม่งั้นจะติดหม้อนะ แล้วถ้าเกิดว่าในช่วงขั้นตอนนี้นะคะ ใครมีมะพร้าวอ่อน มีข้าวโพดอ่อนก็ใส่ลงไปเลยค่ะ พอน้ำกะทิเริ่มเดือดนะคะ เราก็ใส่หัวกะทิลงไปถือว่าเป็นอันเสร็จเลยค่ะ ว้าว สีน่ารักมาก น่าทานไหมคะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะกับ บัวลอยแก้วครั้งแรกนะคะ You wanna try now?
Yeah.
โอเค สีน่ารักมาก
Mm.
มันหนุบหนุบหนุบ
Mm.
อ๋อ มัน อ๋อ นี่คือครั้งแรกนะคะ เราก็ไม่เคยทำ แต่เราเห็นว่าแบบสีมันน่ารักมากนะคะ ก็เลยลองทำดู มันก็จะเป็นแบบ like bubble tea ฮะ like
Mm.
<laughs>
I like the color.
I love the color too. โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปทานต่อก่อนนะคะ ก็ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามนะคะ ก็ช่วย Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งเพื่อเตือนเวลาเราลงวิดีโอใหม่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บาย
Bye.